เป็นกำเด้อ
ครับ
เป็นน้ำเพียง เป็นน้ำโจรคือเกณฑ์
ครับ
ไม่มีอย่างหรอก อยู่ไสได้กิน
ผมอยู่กับตานิพนธ์มันนะ อยู่หอพักนั่น ตานิพนธ์ตัวขาวๆ ล่ำๆ นะ ที่ว่ามีเหลี่ยมอยู่ไส ปั๊มใด ปั๊มหนึ่งรู้จักเราหมดวะ
อ๋อ ไม่นิพนธ์น่ะ โอ้ ที่ว่ามันพวกอีดิน ขี่เมากัน ขี่เมากันวะ มีเจ้าเดียวไอ้ผู้หรือมีปั๊มสาม ตีกันน่ะ ตีกันก็ประกัน ตีกันก็ประกัน ของเกียงไกร มันนั่นก็เกิน น้อยอยู่เนาะ เอาแต่ใจมัน ว่าผมยกมาไว้ เอาเมาคนกินได้หลาย น้ำมันเป็นตัวป่าด้วย มันเถียงกันมาโดนแล้ว เถียงกันมาโดนแล้ว มีเรื่องเถียงกันนะ มันนิ่งกันนะ มันนิ่งกัน ป้อมสามมันไม่มาใกล้ค่อยกันหรอก เจ้าเห็นบ่ว่าเขาเห็นงานกัน นิ่งกันไม่ได้ แบบย่างสูบยา สูบยา แบบย่างสูบยาเล่นเฉย คนตัวเท้าเล่นเฉย แบบคนเห็นให้ตาย บ่ได้อยู่หั่น แค่อันตาเสกก็ไปแล้ว ตาเสกนั่นก็แต่เรากินหลายๆ แถวก็มองรวมยังก็บ่สะดวก มันบ่แม่น เป็นหยังบ่ถือ ตั้งเรื่องงานนี่เขาบ่เฮ็ด เฮาก็บ่เฮ็ด แต่ว่าอยู่ อันนี้รวมแถวก็บ่รวม มันบ่ได้ ต้องรวมแถว ไปถือยังเอาบ่ได้ ข้อยรวมแน่บ่รวมแน่ ต้องข้อยบ่ถือ เพราะเกี่ยวกับว่าทัน ข้อยโยกิน เอาโยกิน มาทัน บ่มีรถ